BigDestination ร่วมกับ leelawadeeholiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าจดจำจากสหรัฐอเมริกาครับ
ด้านหลังเราเป็นห้องสมุดประชาชนนะฮะของ Boston นะฮะ โอ้โหโอ้โหยากเชียอีกแล้วโอ้
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เมืองแห่งการศึกษา Boston สหรัฐอเมริกา Boston หนึ่งเมืองสำคัญของอเมริกาที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สามร้อยเก้าสิบห้า ปี โดยที่นี่มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร เป็นเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่น คน เมืองแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งการศึกษาที่มีมหาลัยตั้งอยู่รวมกันถึง สามสิบห้า แห่ง และยังเป็นเมืองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนเข้ามามากถึงประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นการสร้างรายได้ถึงประมาณ เก้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
นี่ก็โบสถ์หนึ่งตรงข้ามกัน
นี่ตั้ง ตรงข้ามกันเลย ด้านหลังเราเป็นห้องสมุดประชาชนนะฮะของ Boston นะฮะ
แล้วหอสมุดเนี่ยสร้างจากใครอะครับ
สร้างจาก ที่ทำการรัฐ Boston ฮะโอ้สวยมากคุณผู้ชมเราอยู่ตรงนี้เกือบชั่วโมงแล้วนะแล้วก็ยังเพลิดเพลินกับจัตุรัสนี้อยู่เลยฮะเนื่องจากว่ายิ่งเย็นคนเริ่มยิ่งเยอะ
คนเขาเยอะคนเยอะขึ้น
เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นจังหวะของดนตรีเริ่มจะเร่งเร้าขึ้นนะครับเริ่มมีความสนุกขึ้นนี่คือ Boston ยามเย็นฮะ
ใช่ ใช่
และตอนนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาเที่ยวกันที่หนึ่งสถานที่สำคัญและมีชื่อเสียงระดับโลก และสถานที่ที่เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันตอนนี้ก็คือมหาวิทยาลัย Harvard หนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเราจะ มาที่นี่ที่นี่คือ
Harvard
ถูกต้องฮะ Harvard คุณผู้ชมครับ มหาวิทยาลัย Harvard ก่อตั้งด้วยบุคคลข้างหลังนะฮะคือมิสเตอร์จอห์น Harvard ฮะ ตอนมาตั้งเนี่ยมีเป็นโรงเรียนกินนอนฮะมีนักเรียนเรียนแค่สิบสองคนเอง
โอ้แค่นั้นนะ
แค่นั้นเองฮะ แต่แต่เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะฮะก่อตั้งด้วย
อืม
บริษัทชื่อว่า Massachusetts
มาซาชูเซตส์
Massachusetts Bay Company เขาตั้งขึ้นมาแล้วก็เป็นแค่สิบสองคนเท่านั้นฮะตอนนักเรียนกลุ่มแรก
อืม
นี่คือหนึ่งทัวร์ที่ต้องมาดูความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความขลังของการศึกษา
เขาก็เปิดให้เข้ามานะเด็กเล็กแดงเปิดมาเป็นถนนตัดเดินผ่านเป็นทางลัดออกไปสี่มุมเมืองได้เลยนะเขาไม่ได้มาปิดเปิดประตูอะไรกันมากมายแล้วก็เนี่ยนักท่องเที่ยวอย่างเราอย่างเขาก็มากันก็ไม่มีใครว่าอะไร
ครับ
จะเดินออกทางประตูไหนก็ได้มีทางออกหมดครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้เดินเที่ยวรอบเมือง Boston ไปแล้ว อีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองแห่งนี้ นั่นก็คือ street show ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มกันของศิลปินข้างถนน เราจึงได้ทำการเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันอีกด้วยครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้ โอ้โหโอ้โหอยากมาเชียร์อีกแล้วโอ้โหโอ้โหมาพอดีเจอโชว์คุณผู้ชมฮะ ก็เลยแวะเชียร์เขาหน่อยสนุกมาก คน Boston น่ารักมากสนุกมาก
Thank you.
Thank you
Thank you.
เพื่อนผมเพื่อนผม very good
I'm Josh Y K Crew. This the man right here. You already know.
Yeah
<laughs>
yeah thank you
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น่ากลัวมาก
วันหลังไหมน่ากลัว
น่ากลัวมาก น่ากลัวมากบอกเลย กระโดดผ่านหลังแล้ววู้
ฟูคนหนึ่งหัวมันอยู่ใกล้หลังคนเลยนะ
น่ากลัวมาก
เออ
แต่เขามีอาชีพมากฮะเขาสามารถโอ้โหเอาคนมานั่งดูเขาแล้วก็แจกเสียงหัวเราะให้คนเป็นร้อยๆเลยเก่งมาก
ใช่ อืม